สวัสดีครับ วันนี้พามาชมอีกหนึ่งคันสวยๆนะครับ Toyota Commuter นะครับ 3.0 นะครับ ปี 2017 นะครับ ปี 17.18 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 220,000 กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ 879,000 นะครับ ตัวนี้เป็น เกียร์ออโต้นะครับ 3.0 เกียร์ออโต้ ปี 2017 นะครับ 879,000 มีลูกค้าในคลิปก่อนๆบอกว่าผมลืมพูดราคามือสั่นบ้างนะครับ ลืมพูดราคาไม่แจ้งราคาอะไรบ้าง ก็จะพยายามทำให้ครบนะครับ พยายามทำให้ครบ ก็ทำเรียวๆอย่างนี้แหละครับ ผมไม่ได้ตัดอะไรนะครับ เรามีรถตู้นะฮะนี่ฮะ ก็สวยๆนะครับ เป็นรถตู้ปลดระวางรถตู้ สวยๆนะครับ หมดสัญญาเช่าหมด จากสำนักงานส่วนราชการทั้งหมดนะครับ ก็เนี่ยครับมัน ได้ประมาณอย่างนี้เนาะราคาเนาะที่ส่วนมากที่ทักมาหาผมลดได้ไหมอย่างนู้นอย่างนี้ผม <laughs> ทำให้ไม่ได้นะฮะก็จะมีสภาพสวยๆเนี่ยผมพยายามรีวิวให้ครบทุกคันแหละนะครับ Toyota Commuter 3.0 นะครับ ปี 2017 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 220,000 กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ 879,000 นะครับ คันนี้อ่ะไปชมสภาพกัน รับประกันเช่นเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ ไฟหน้าโคมไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวน้ำค้างไม่ขังเนาะ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ใสสะอาดสะท้อนนะฮะสะท้อนนี่เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ นี่ครับโลโก้อยู่สวยไม่แกะไม่แงะนะครับ มันพื้นที่มันจำกัดนะ ผมก็พยายามถ่ายให้เห็นทุกมุมนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบล้อนะครับล้อกระทะพร้อมฝาครอบล้อนะ หัวเหม่งนะครับ ไม่คูดไม่ถลอกไม่บุบนะครับ สันคิ้วอะไรเดิมๆนะครับ ยางนะครับ ไม่เปื่อยนะครับ แผงจิ้งหรีดไม่ซีดไม่จางนะฮะนี่ กระจกเดิมนะครับ กระจก มองข้างพับไฟฟ้านะครับ ด้านข้างนะฮะ ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อหัวโช้ค นะครับ ไม่แตกนะครับ ยางปี 20 ครับ เปิดให้ดู นี่ฮะสติกเกอร์เดิมนะครับร่องรอยการใช้งานขึ้นใช้งานรอยเท้าขีดข่วนมีนิดหน่อยนะครับ ประตูเดิมแผงเดิมนะครับ แผงประตูสะอาดไม่มีรอยการใช้งาน ขีดข่วนเยอะนะครับ เบาะตึงนะครับ ไม่ปิไม่แตกไม่ย้วยนะครับ แน่นแน่นหนึบหนึบ คอนโซลนะครับ มองสะท้อนแสงไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ สวยงาม ไม่ด่างไม่ร่อนนะครับ นี่ครับ แผงอยู่ครบนะครับ แผงสวยๆโอเค นี่เปิดก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ มีคู่มืออยู่นะครับ สมุดเล่มยังอยู่นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ 3.0 นะครับ 3.0 ปี <coughs> 2017 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 220,000 กิโลนะครับ สวยๆ มาชมกันต่อครับ ขอบประตูนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ สติกเกอร์เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ กลมสวยงามนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ สวยงามเนาะนี่สติกเกอร์ยังอยู่เม็ดอาร์คยังมีครบนะครับ ร่องประตูนะครับ ไม่บิดไม่งอนะครับ มาทางฝั่งนี้เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ ประตูเดิมนะครับ พื้น สวยงามคอนโซลนะครับคอนโซลโอ้ นี่ครับเป็นหนังทั้งคันนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งคันเนาะ อันนี้นะครับ เป็นหนังสีดำสีเทาดำ คันนี้เนี่ยมันนี่แหละครับ เป็นเบาะหนังนะครับ3 7ที่นั่งนะครับคู่หน้าเป็นอย่างนี้เลย สวยมีพนักเท้าแขนนะครับ ทั้งหมดเนาะ ผมขึ้นให้ดูนะครับนี่ฮะ8ที่โอ้ไม่ใช่7ที่นะครับ8ที่แต่ คู่หน้าเนี่ย2อันเนี่ยสบายนะครับ ม่านรอบคันนะครับ ม่านรอบคันนะครับฝ้าสะอาดมีแอร์ทุกจุดเนาะ ใช้ได้ครับใช้ได้นะครับ แอร์นะครับ เป็นหนังรอบคัน อันนี้ก็รอยเท้าผมเองนะครับ เดี๋ยวเช็ดให้นะครับ กระจกเดิมนะครับ นี่มีครับขี้นก ขี้นก <laughs> ไม่อยากตายนั่น ร่อง นะครับ ยังตรงยังกลมนะครับ ซุ้มล้อนะฮะ โอเคไม่ผุนะครับ ทางฝั่งท้ายนะฮะ นี่ครับ เดิมๆ อ๋อมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เอาไปใส่เซ็นเซอร์มาด้วยคันนี้เซ็นเซอร์ถอย ขึ้นหน้าจอหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันครับ ฝั่งคนขับนะครับ ผมดูข้างนอกก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดู นะฮะ ผมก็ น้อมรับคำติชมต่างๆนะครับ ว่าผมถ่ายถือกล้องไม่นิ่งถ่ายไปเวียนมาเวียนหัวอะไรเงี้ยก็ ผมไม่ได้ตัดนะฮะ ครับ ประตูเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ประตูไม่ผุนะฮะประตูไม่ผุนะครับ อันนี้ สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ นี่ครับ การใช้งานร่องรอยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ยังอยู่นะฮะ ของเดิมนะครับ เบาะไม่ปีไม่แตกนะครับ มีร่องรอยของนี่ฮะนี่ เดี๋ยวจะบอกโอ้ถ้ามันสวยคุณภาพมันก็มีตำหนิครับตำหนิตามการใช้งานนะครับ ก็รีวิวกันตามนั้นนะครับ ม่านนะครับ เห็นมันอย่างนี้มันก็เนี่ยครับ มีร่องรอยของคราบการใช้นะครับ ผมไม่ได้ซักให้นะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็สะอาดนะครับ ไม่มีการขีดข่วนไม่มี เนี่ยตัวหนังสือไม่ซีดไม่จางนะฮะการใช้งานนะครับ กระจกมองข้าง ปรับซ้ายขวาไฟฟ้านะครับ พับกระจกนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับ โอเค นุ่มไม่เปื่อยนะฮะ อ๋อ นี่ครับก็มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยมั้งเนี่ย ใช่ฮะ ติดมานะครับ สวยๆนะครับ แอร์ปรับมือนะครับ แอร์หลังก็เปิดจากด้านหน้านะครับ โอเค นี่มีร่องรอยการใช้งานซีดจางนะครับ เลขไมล์ปัจจุบัน 220,000 กว่ากิโลนะครับ เบาะหนังสวยๆนะครับ 8 ที่นั่ง คู่ สองที่นั่งคู่หน้านะครับ นะครับ สวยๆ หารถใช้งานนะครับ ใครหารถใช้งานทักมาคุยมาสอบถามได้นะครับ บางทีผมรีวิวไปผมก็จะลืมนะครับ ก็หลังจากนี้ไปผมจะใส่เลขทะเบียนทุกคันนะครับ เพราะว่าเนี่ยฮะมัน เดี๋ยวสีขาวสีบอลผมก็ นี่แค่ตรงนึงส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ข้างในอีกประมาณ 40 กว่าคัน ผมมีสต็อก 80 กว่าคันนะครับ รีวิวไม่ครบครับ มันเติมเรื่อยเข้าออกนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามใส่เลขไมล์ไว้ให้นะครับ ใครแคปทันก็ทันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงเลขทะเบียนไม่ใช่เลขไมล์เลขทะเบียนทุกคันเลยนะครับ ว่าผมรีวิวเป็นคันไหนนะครับ จะได้ไม่สับสนกับลูกค้าด้วยเนาะผมเองก็จำไม่ได้จริงๆ ขอประทานอภัยนะครับ ก็คันนี้นะครับ Toyota Commuter 3.0 นะครับ ปี 2017 นะครับ ราคา 879,000 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับ เบาะหนังนะครับ 8 ที่นั่งนะครับ คู่ละ 2 เนาะข้างหลัง 4 นะครับ ใครสนใจเนี่ยสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ ตัดต่อตัวถังนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ช่วงล่างหนึบๆเลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็สนใจเนี่ยทักมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับ ที่ ID Line 0992602443 นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์ให้อีกทีนะ ใครสนใจคันไหนทักมาคุยมาสอบถามได้นะครับ บริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะฮะ สนใจทักเลยนะครับ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ